มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้คืนแรง หอมยาแดงและยาดม เมนูเสริมสร้างรายได้ในวันนี้จะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเมนูแกงมัสมั่น เมนูสุดฮิตระดับโลกสูตรทำง่ายง่ายทำยังไงไปดูกันค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำวัตถุดิบในการทำเมนูแกงมัสมั่นกันค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่พระเอกก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เอโร่น้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะ หอมอร่อย หอมเครื่องเทศ ใช้ง่ายประหยัดในซองเดียวค่ะ ขาดไม่ได้เลย เอโร่สะโพกไก่ติดกระดูกแช่แข็งนะคะ มาในแพ็คขนาด สองกิโลกรัมค่ะ เนื้อไก่สดสะอาดมีคุณภาพที่สำคัญยังเก็บได้นานอีกด้วยนะคะ และแกงมัสมั่นนะคะ จะอร่อยมากขึ้นค่ะ เพียงแค่นี้นะคะปรุงรสด้วยเอโร่ผงทำน้ำซุปค่ะ ผลิตจากน้ำซุปหมูแท้ๆ วิธีการใช้ก็ง่ายๆค่ะ ใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ และรสชาติความเข้มข้นของแกงมัสมั่นก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ เอโร่น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ รสชาติเข้มข้น กลมกล่อมหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาค่ะ และแกงมัสมั่นจะกินกับอะไรล่ะคะ ถ้าไม่ใช่นี่ค่ะ แผ่นแป้งโรตีแช่แข็งแป้งกรอบนอกนุ่มในอร่อยได้ทั้งเมนูคาวหวานที่สำคัญเก็บได้นานอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรารู้จักตัวช่วยผู้มีพระคุณในการทำอาหารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ บอกเลยว่าแป๊บเดียวเสร็จ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดพริกแกงมัสมั่นกันก่อนค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการเทหัวกะทิลงมานะคะ นี่ก็คือกะทิ ยู เอช ที ตาเอโร่นั่นเองค่ะ วิหอมมาก หอมมันเหมือนมะพร้าวคั้นสดว่าไม่ได้บุญบาป และนี่นะคะ น้ำพริกแกงมัสมั่นตาเอโร่ค่ะ เพียงแค่เปิดซองค่ะ คุณผู้ดู หอมกลิ่นเครื่องเทศไม่หวาดไม่ไหว แล้วก็ผัดค่ะ ค่อยๆผัดไป เติมหัวกะทิไป เวลาผัดพริกแกงนะคะ ต้องใจเย็นๆ ห้ามใจร้อน ค่อยๆใช้ไฟอ่อนไล่ผัดไปนะคะ พอเราคนให้ตัวพริกแกงเข้ากับกะทิดีแล้วนะคะ ตั้งไว้นิดนึง ให้สัมผัสกับความร้อน แล้วให้ตัวพริกแกงกับกะทิเนี่ยเริ่มแตกมันนะคะ เราถึงจะค่อยเติมหัวกะทิเข้าไปอีกค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมไปถึงยะลาแล้วนะ ว่าไป ไกลไปเหรอ แตกมันดูยังไง ดูแบบนี้ค่ะ ฟองอากาศจะเริ่มปุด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  หลังจากที่เราผัดพริกแกงจนสุกหอมได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ สะโพกไก่ติดกระดูกแช่แข็งตาเอโร่ค่ะ ใส่ลงมาเลย คุณผู้ดูค่ะ แล้วก็จะบอกว่าสะโพกไก่ของเราเนี่ยนะคะ ผลิตมาจากไก่สดที่ได้มาตรฐานค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาแช่แข็งก่อนนะคะ แล้วค่อยมาวางจำหน่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเก็บได้นานแน่นอนค่ะ เอาล่ะ พอสังเกตว่าสะโพกไก่ของเราเนี่ยผิวเริ่มตึงๆ ตึงๆ เหมือนหน้าคนทำ เสร็จแล้วปุ๊บเราจะเติมหางกะทิลงมาค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมของน้ำแกงนะคะ ด้วยผงทำน้ำซุปตาเอโร่ค่ะ ผลิตจากน้ำซุปหมูแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศที่หอม แล้วก็ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติน้ำแกงเราค่ะ ถ้าไม่มีผงทำน้ำซุปนะคะ เราก็จะต้องไปเคี่ยวสต๊อกก่อนค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำสต๊อกเนี่ยนะคะ มาผสมกับตัวหัวกะทิเพื่อให้ได้หางกะทิที่รสชาติกลมกล่อมค่ะแต่เพียงแค่คุณผู้ดูใช้เอโร่ผงทำน้ำซุปเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องไปเคี่ยวให้เสียเวลา ตักปุ๊บใส่ปั๊บอร่อยโป๊ะ ใส่ลงมาเลย โอ้โห บอกเลยคุณภาพได้มาตรฐานคุณผู้ดู เวลาเราเติมพวกน้ำปลานะคะ เราต้องเติมตอนที่น้ำมันเดือดอุณหภูมิมันสูงนะคะ เพื่อที่ว่าความหอมของน้ำปลาเนี่ยมันจะได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสแล้วก็ใส่วัตถุดิบทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ ตุ๋นน้องเขาไว้สักพักนะคะ ให้ไก่สุกแล้วก็เปื่อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทำของที่จะกินเคียงกับแกงมัสมั่นกันค่ะ นั่นก็คือการทำโรตีแหมคิดว่าจะต้องแบบปั้นปงปั้นแป้งใช่ไหมคุณผู้ดู ไม่เลยจ้ะ เพียงแค่มีนี่จ้า กระทะ ขั้นแรกมีกระทะก่อน และ และ อ้าว ไปไหนอ่ะ นี่ค่ะ เอโร่แผ่นแป้งโรตีแช่แข็งนะคะ คุณผู้ดู เขาแพ็คมาแบบนี้เลย เพียงแค่คุณผู้ดูลอกกระดาษออกนะคะ แล้วก็จะได้โรตีแบบนี้มาค่ะ วางบนกระทะไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ระหว่างที่ทำโรตีนะคะ เหลือบตาเหลือบใจมาดูมัสมั่นด้วย เดี๋ยวมันจะไหม้คาหม้อ ต้องค่อยๆคนไปด้วยนะคะ อุ้ยหอม เพียงแค่วางแผ่นแป้งลงมาบนกระทะนะคะ แผ่นแป้งก็จะค่อยฟูขึ้นแบบนี้เลยค่ะว้าวว้าวเขาบอกให้เราสู้ๆ เดี๋ยวรอสังเกตนะ พอเขาแผ่นแป้งตรงเนี้ยแผ่นตรงกลางเริ่มสุกเราจะพลิกกลับด้าน อุ้ยชีวิตง่ายมากเลยอะพลิกแบบนี้พลิกแบบนี้พลิกแบบนี้ค่ะวู้ฮู้ว้าวน่ากิน เดลิเชียส พอสีสวยสองข้างนะคุณผู้ดู เดี๋ยวเราแบบ ทำทรงว่ามาจากทางใต้ ใส่ถุงมือตบโป๊ะ ให้มันเพิ่มแบบชั้นฟูๆขึ้นไปอีก แล้วก็ตัดชิ้นเสิร์ฟว้าว number one นาทีนี้กดใครตบมัน อุ้ยเนี่ยเห็นไหมตบมัน เนี่ยคุณผู้ดูพอเราตบอะตัวชั้นแป้งมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วเราทำไงเราหั่นชิ้น จะบอกว่าเนี้ยแนะนำผู้ประกอบการให้ซื้อติดตู้ไว้ใช้งานมากเลยใจเย็นๆลูกแป๊บหนึ่งอย่าโมโห ปิดให้แล้ว เดือดใหญ่ ผู้ประกอบการคนซื้อติดตู้เย็นไว้เลยนะคะ แผ่นแป้งโรตีแช่แข็งอ่ะ มาค่ะคุณผู้ดูจัดจานค่ะ โรตีเสร็จแล้ว วางลงมาเลยแบบนี้ อุ้ยสวยสดและงดงามทำอาหารเหมือนหน้าตาอีกแล้วแย่จัง เสร็จแล้วค่ะ เมนูไทยเดิมโด่งดังระดับโลกทำได้ไม่ยากเพียงแค่มีตัวช่วยดีๆนะคะ และก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคดีๆในเมนูต่อไปนั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ดูค่ะ